ก็บอกให้แชร์เร็วๆดิ
โอ้ยก็กูพูดเร็วนี้แล้วเนาะ
พูดอีก
เฮ้ยเดี๋ยวมากันแล้ว
เอาแชร์เลยแชร์เลย
พระจัดการ
บอก FC แชร์เลย บอกแล้วรัตนาจะทำแล้วแชร์เลยแชร์เลย
แชร์เลยแชร์เลยแชร์เลย
เดี๋ยวจะทำแล้วพูดดิ
กูไม่ทำเว้ย
ทำดิ
ไอ้สัตว์
ไม่ทำจะแดกอะไร
เฮ้ยมึงพูดอย่างนี้นะ
เอาฝากกดแชร์ฝากกดแชร์ครับจะทำแล้วจะทำแล้วฝากกดแชร์เลย
คุ้นเคยนะ
เฮ้ยบอยฝากกดแชร์ก่อนใครเงียบปาก
ไอ้สัตว์ไอ้หน้าหีหน้าหมาไอ้หน้าควายหน้าตะกระเบือ
ฝากกดแชร์ฝากกดแชร์ เร็วดิ
เขาสั่งไปแล้วมึงทำนะ
เอาฝากกดแชร์ฝากกดแชร์บอกดิ
ฝากกดแชร์ฝากกดแชร์ฝากกดแชร์จิ้มนอกแม่งเลย
เอา
อ่ะเจ๊จะโดดเจ๊
เอา
มันดันเราเนี่ย
โอ๊ยตกเจ๊จะโดดทำไมอ่ะ
เอา
มันดันเราจะหงายท้อง
เอาคุณจิ้มผมทำไม
โอ้ยมึงมาดันหลังกูทำไมล่ะไอ้สัตว์
เอา แล้วทะเลาะกันเลย
ช่วยด้วย มากันแล้วมากันแล้ว เดี๋ยวพี่โนดมา
ฝากกดแชร์ฝากกดแชร์เร็ว ฝากดิจะได้ทำแล้วเจ็บละเอียดแทงกู
เจ๊เหนื่อยมากเลย
ไม่ต้องเหนื่อยฝากกดแชร์ก่อน ฝากกดแชร์ก่อนสิ
มีมีดจะมี
เอานี่ก็มี
ไอ้สัตว์
เอาได้แล้ว
เจ๊ช่วยด้วย
เอาลง เอาฝากกดแชร์ก่อน ก็ช่วยฝากกดแชร์ไง
เจ๊ไม่ไหวแล้ว
เหมือนกัน
เจ๊ก็ต้องให้เขา
เฮ้ยฝากกดแชร์ฝากกดแชร์เร็วๆฝากกดแชร์ฝากกดแชร์เร็ว
ฝากกดควายฝากกดควายฝากกดควาย
ให้ฝากกดแชร์ไม่ฝากกดไฟ
ก็มึงมาพูดทำไมล่ะเดี๋ยวพี่โนดมา
จะแดกไหมจะแดกไหม
บ้านกูนะกูแดก
ฝากกดแชร์ฝากกดแชร์ฝากกดแชร์อายุติดไฟฝากกดแชร์เร็วฝากกดแชร์กุ้งมังกร แทงปากเลยเฮ้ย
ปากหน้าแม่งเลยเดี๋ยวพี่โนดมาแล้ว
เฮ้ยเอาฝากเหมือนกัน ฝากกดแชร์ไงให้เงียบปากเฮ้ยไม่ใช่เฮ้ยไม่ได้เฮ้ยไม่ได้เก็บ
โอ๊ย เฮ้ย พี่โนดมา
วางวาง เอาวาง
โอ้ย เดี๋ยวกูจะตะโกนให้คนช่วยเลยนะ
เอาวางเอานะครับ เราจะเริ่มทำกันแล้วเราจะเริ่มทำแล้วเอาน้ำมันพืชมาใส่ครับวิธีการทำง่ายๆครับกุ้งหมักน้ำปลาร้าครับนี่
พระดลใจให้พี่โนดพิจักนินรัตดาวาสนาดานายกลับมาเหมือนเดิมในบ้านหลังนี้ให้ตำรวจเลยมาด้วย
นะ เราก็เอาแค่กุ้งนะฮะเดี๋ยวเอาตัวเล็กก่อน เฮ้ยเงียบปากกำลังจะทำ
มาทำไอ้ควายนี่ตายเลยค่ะ
นี่นะฮะกุ้งหมักน้ำปลาร้าครับหมักง่ายนิดเดียวครับหมักง่ายนิดเดียว นี่ เราก็น้ำปลาร้านี่นะครับน้ำปลาร้าดรพีเขย่าก่อนหมักให้เขย่าก่อนหมัก นี่ครับเอาราดเข้าไปแล้ว เบี้ยถุงมือไป โยโยโยอ่อนไฟก่อน
อ่อนแล้วอ่อนแล้ว
เอาถุงมือมาหน่อย นี่นะครับนี่ฮะเห็นไหมลากไปแล้วลากไปแล้ว เดี๋ยวเราทอดตัวเล็กก่อน ป้าไปไหน ไปไหน
บ้านกูมึงมาอยู่ทำไมไอ้ควาย
หมักน้ำปลาร้าครับ
เนี่ยคนมาแอบมองแล้วกวักมือเรียกเราแล้ว
นี่นะนี่นะแล้วก็กุ้งฮะ นี่เร็วเร็วเร็วพี่เร็วเร็ว เว้ยเอากุ้งตัวเมียก่อนเอา ตัวเมียก่อน ป้า กินเปล่า
ไม่กินน่ะ
แล้วป้ากินอะไรอ่ะ
กูไม่กินอะไรหรอก
นี่นี่
เดี๋ยวพี่โนดมา
เห็นไหมครับ เราก็กุ้งอ่ะ
ชีวิตดั้งเดิม
ใส่แค่น้ำปลาร้าเดี๋ยวรอถุงมือ
พี่โนดจะมา
แล้วเราก็ทอดไปเลยทอดเข้าไปเลย
อยู่บ้านดั้งเดิมพระจัดการ
ป้าทำไม
บ้านของกู
บ้าเรื่องอะไร
บ้านกันอยู่
ดมดิหอมไหมหอมไหม
หอมไหมครับดม
ไม่หอมหรอกพี่
ดมก่อนดมก่อนดมก่อน
เหม็น
ฮะ
ไม่หอม
เฮ้ยน้ำปลาร้าหอมสิ น้ำปลาร้าหอมสิ
มีปะ
เดี๋ยวมีคนมา
บีพี่แก๊กโยพี่แก๊ก เดี๋ยวรอสักครู่ฮะรอถุงมือสักครู่ฮะเรามาไล่คุยก่อน ฝากกดแชร์ฝากกดแชร์ครับ กุ้งหมักน้ำปลาร้าอร่อยมากครับกุ้งหมักน้ำปลาร้าอร่อยมากครับ กุ้งหมักน้ำปลาร้าอร่อยมากครับกุ้งหมักน้ำปลาร้าอร่อยมากฝากกดแชร์ฝากกดแชร์ฮะแล้วถ้าใครสนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายครับก็เข้าไปเลยครับ คอมเมนต์ตามรหัสนั่นเลย มีทั้งน้ำปลาร้ารสปูม้าและกัญชาไวๆนี้มีทั้งปลากระป๋องมีทั้งยาสีฟันครับ และกาแฟเพื่อสุขภาพครับใครสนใจ inbox เข้าไปเลยคอมเมนต์ตามรหัสสินค้านี่ ผมจะหมักแล้วจะหมักแล้วใส่ถุงมือก่อน ป้า ใส่ถุงมือก่อน
ไม่ใส่อะนะ
ต้องหมักไง โยใส่ถุงมือป้าก่อน ใส่ถุงมือป้า
เจ๊ใส่มือหน่อยเจ๊ใส่มือหน่อย
มึงให้กูทำอะไรกันเนี่ยนะเดี๋ยวตำรวจก็จะมากันแล้ว
ใส่หน่อยใส่หน่อย
นี่นะฮะ
พระจะจัดการ
กันเชื้อโรคเจ๊
มา
นี่
เดี๋ยวกูจะนะ
เห็นไหมฮะโย
พี่โนดมาก็จะแอบยิง
ติดไฟใหม่
กูตบนะไอ้ควายดองไอ้สัตว์
เราก็เอาแค่ น้ำปลาร้าครับหมักกับกุ้งครับ หมักแป๊บเดียวพอไม่ต้องหมักนานเพราะน้ำปลาร้ามันเข้มข้นนี่
เดี๋ยวชีวิตจริงก็จะเกิด
นี่ฮะ
เดี๋ยวใส่เลยผมใส่ให้มา
กูไม่ใส่
แล้วเราก็เอากุ้งฮะเอากุ้งที่หมักกับน้ำ
ไม่ขนาด
ทำไม
ปลาร้าเนี่ย เทลงไป
ไม่จะใส่ให้
มึงให้กูใส่ทำไมล่ะ
กันเชื้อโรคเจ๊
แน่ เทลงไป ป้า ทำอะไร นี่ได้แล้วได้แล้ว เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ
โอเค
นี่ไง
ฝากกดแชร์นะครับฝากกดแชร์ครับฝากกดแชร์ครับฝากกดแชร์
มึงทำอย่างนี้นะ เดี๋ยวกูจะให้พี่โนดมาแอบยิงละ
ฝากกดแชร์ฝากกดแชร์เลย
พระ
นี่นะใครสนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายน้ำปลาร้าดรพีก็เข้าไปใน inbox โทรศัพท์สอบถามได้เลยหรือจะ
จัดการ การเหี้ยไอ้สัตว์ น่าจะตีน
เอาไปลองกินลองทานดูก่อนก็ได้
อย่าตอด มันกันเชื้อโรค
ตอนนี้นะฮะ
อย่าตอด
เราแนะนำเลยเอาเท้าลงเอาเท้าลงป้าเอาเท้าลง
เดี๋ยวก็เนี่ย
คาลงคาลง
กาแฟเพื่อสุขภาพครับ
ไอ้นาหีนาควายแม่ควาย
กาแฟเพื่อสุขภาพครับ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 อร่อยจริงๆฮะกาแฟเพื่อสุขภาพครับกาแฟเพื่อสุขภาพครับ มีสมุนไพรถึง27ชนิดด้วยกัน
ถุงมือ
บ้านกูจริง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 เดี๋ยวก็เกิดกันแล้ว เดี๋ยวพี่โนดมา
โยกลับ
เจ๊ใส่ถุงมือดีๆดิ
กาแฟเพื่อสุขภาพครับสนใจคอมเมนต์เลยเล่งไปหน่อยโยสนใจคอมเมนต์ F เลยกาแฟเพื่อสุขภาพครับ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 
เดี๋ยวชีวิตจริงก็จะมากันแล้ว
กาแฟเพื่อสุขภาพครับกาแฟเพื่อสุขภาพครับกาแฟเพื่อสุขภาพครับ ป้าพูดตามผม
กูไม่ตามหรอก
นิดเดียว
กูออกแรงไม่ได้
กาแฟเพื่อสุขภาพครับกาแฟเพื่อสุขภาพครับเอา
กาแฟเพื่อควายอะกาแฟเพื่อควายอะกาแฟเพื่อควายอะ
สนใจครับเข้าไป inbox เข้าไปเลยหรือเป็นตัวแทนจำหน่ายโทรศัพท์สอบถามตามเบอร์ที่อยู่หน้าเพจนะครับ น้ำปลาร้าปูม้าครับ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 อาป้า
พระดลใจให้คนแม่ยิงตายเลยค่ะ
อาป้า ป้าพูดตามผมเลย
กูไม่พูดตามหรอก
น้ำปลาร้าปูม้าครับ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 คอมเมนต์นะครับ F นะครับคอมเมนต์นะครับ F นะครับสนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายโทรศัพท์สอบถามตามเบอร์โทรที่หน้าเพจน้ำปลาร้าปูม้าครับอาป้าตาป้า ตาป้าไง
มา
ไม่ป้าพูดดิน้ำปลาร้าปูม้าครับ
นี่คือไอ้ควายครับนี่คือไอ้ควายครับนี่คือไอ้ควายครับ
น้ำผึ้งป่าครับ
เดี๋ยวพี่โนดมากับตำรวจ
น้ำผึ้งป่าครับน้ำผึ้งป่าครับน้ำผึ้งป่าครับคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์นะครับน้ำผึ้งป่าครับน้ำผึ้งป่าครับคอมเมนต์ก็ได้ครับน้ำผึ้งป่าครับน้ำผึ้งป่าเอาป้า
เยอะเลย กูไม่พูดหรอก
นิดเดียว
ไม่มีแรง
นิดเดียว ป้าของเขาเดี๋ยวมันพัง
เจ๊ถามนี่ของเขาของเขาของเขา
ไอ้สัตว์
ของเก็บเลยเดี๋ยวมันพัง
ไอ้เหี้ย
เก็บเลยเดี๋ยวมันพังป้า เก็บเลยอย่าโยนป้ามันพัง เดี๋ยวป้าไม่มีตังค์รับใช้นะ
เฮ้ย
คอมเมนต์นะครับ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 
มึงมาบ้านกูเดี๋ยวคนก็จะแอบยิงมึงคนแถวนี้ก็พูดกันเลย
คอมเมนต์นะครับคอมเมนต์นะครับ
เดี๋ยวมายิงกันแล้วเพื่อนพี่โนด
ยาสีฟันครับยาสีฟันฮะยาสีฟันครับยาสีฟันด็อกเตอร์พีครับยาสีฟันครับยาสีฟันครับยาสีฟันรุ่นปากดียาสีฟันรุ่นปากดียาสีฟัน
เดี๋ยวพี่โนดมาเอาตำรวจมาด้วย
รุ่นปากดีใช้แค่เมล็ดถั่วเขียวครับใช้แค่
ถือปืนยิง
เจ๊จะถอด
เมล็ดถั่วเขียวครับ
นี่มัน
เชื้อโรค
ใช้แค่เมล็ดถั่วเขียวครับหลอดหนึ่งฮะใช้ได้3-4 เดือนนะ
ขาดเนี่ยมันขาดเนี่ย มึงจะมาใส่มืออย่างนี้นะ
3-4 เดือนครับ
เชื้อโรคใส่
คอมเมนต์นะครับคอมเมนต์นะครับป้าเร็วใส่ถุงมือไว้
ใส่ไว้เจ๊ ใส่ถูกแล้วตัวนั้นถูกแล้ว
ใส่ถุงมือไว้
ก็มันขาดเนี่ย
มันไม่ขาดป้าจะทำขาดสิ
มึงจะมานั่งบ้านกูสิไอ้เหี้ย
เนี่ยข้างละ5 บาทแล้วนะเจ๊
ยาสีฟันครับยาสีฟันครับ
มึงจะตายเร็วเลยคนจริงๆพระจะจัดการ
ยาสีฟันครับยาโยนเล่งไป ยาสีฟันครับอ้าวตอนนี้อ้าวเรากำลังหมักกุ้งแม่น้ำฮะ กุ้งแม่น้ำฮะ ของมากพี่ยาเนี่ย นี่ เล็กไปยัง กุ้งแม่น้ำครับกุ้งแม่น้ำครับ หอมมากครับหอมมากเลย กุ้งแม่น้ำคั่วด้วย น้ำปลาร้าปูม้าดรพีครับ นี่ฮะ ไม่ต้องผสมอะไรเลยครับไม่ต้องผสมอะไรเลย